หนูเนี่ยเป็นสาวมีพลังมาก ดีมันดีแล้วแต่พี่อยากเห็นพลังที่เป็นพลังของหนู พี่ไม่อยากเห็นพลังที่เป็นพลังแบบคนอื่น หนูมีเสียงหนูมีพรสวรรค์ แต่พี่อยากเห็นพรสวรรค์ในแบบของหนูพี่ไม่อยากเห็นพรสวรรค์ที่ก๊อปคนอื่นมา พี่อยากเห็นท่าอะไรที่เป็นท่าของหนูเองพี่อยากให้หนูไป create อะไรที่มันเป็นของหนูเอง พี่ยังเห็นติดพี่ยังติดภาพที่มันเป็นแบบท่าคนอื่นอ่ะเป็นท่าชรีสเป็นท่าใครมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้ว่าเขาเป็นไอดอลของหนูพี่รู้ว่าเขาเป็น เป็นอะไรแต่พี่แบบพี่เห็นเวลาหนูแรปหนูอะไรบางทีพี่ยังเห็นมันเป็นเป็นภาพของหนูนะแล้วพี่เชื่อว่าหนูไปหามาได้ พี่ว่าหนูแบบ หนูลอง create อะไรที่เป็นตัวของหนูเองนิดนึงแล้วมันจะดีมากเลย ลองไปคิดดูลองไปคิดลองไปปรับ ยิ่งตอนเนี้ยเราไม่มีอะไรให้ดูเลยในบ้านเนี่ย ดีแล้ว ดีแล้วลองไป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  ไปนี่ดู ลองไปนี่ดู ดีแล้ว นะคะดีไม่เป็นหนูเป็นคนเอกลักษณ์แล้วก็ดีอยู่ในบ้านหนูก็ดีสร้างสรรค์ความสนุกมากนะคนนี้บอกว่าเออดีอัธยาศัยดีหนูน่ารักน่ารักมากหนูน่ารักดีแล้วดีแล้วไม่มีอะไร น่ารักอะเป็นกันเอง